ทางอเมริกาพุ่นเลยเนาะ
โดย
ที่ว่าที่ประเสริฐมาเมื่อก่อนก็ได้เห็นน้องมีความเอ็นดูสงสาร
โดย
แล้วก็ได้ฝากเงิน มาให้น้องประเสริฐก็เป็นสะพานบุญให้ขอให้เพิ่นมี สุขภาพแข็งแรง
โดย
นั่นแหละเนาะสุขใดร่ำเลิศพรใดประเสริฐก็ขอให้เกิดมีแก่อ้ายเพิ่น
โดย
ทั้งส่วนตัวและครอบครัวเนาะ
โดยโดย
สา
สาธุ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สวัสนาได้เบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา ตอนเวลาเที่ยงๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวาสกะ มาเดินทางมาบ้านดงมะแง้วเนาะมื้อนี้เนาะก็สิได้มาเป็นทางสะพานบุญกับ บ่าวเสิร์ชเนาะบ่าวเสิร์ชกันมีเพิ่นเคยมาถ่ายทำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำจ้าเทื่อหรอกเนาะ ก็เลยมาถ่ายทำนำเป็นสะพานบุญก็ได้มานำบ่าวเสิร์ชเนาะพร้อมทีมงานเพื่อทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมาหาน้องน้องฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่สาวาสก็ยังบ่เคยถ่ายทำเด้อเนาะยังบ่ฮู้เรื่องราวว่าน้องเป็นจังใดมาจังใดเนาะ ก็สิได้ไปสอบถามโอ้ร่วมกันว่าชีวิตเป็นมาของน้องเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นเนาะก่อนจะไปที่ตามรับชมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาให้กำลังใจสาวาสนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ไป อัปเดตถามไทยความเป็นอยู่เป็นมาของน้องขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโรยป้าไปทักทายสบายดีกันสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีสบายดี
โดย
ถือว่ามัน
ก่อนอื่น เนาะสาวาสนาก็ยังไม่เคยมาเนาะ
โดย
บ่ได้แม่นแต่สวัสนาและทั้งนี้คนเลย
ทางเบิดเนาะเพราะมีแต่เราเสิร์ชเคยมาครั้งแรก
ถือว่ามิตรเบาเสิร์ตมา เทื่อนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ
โดย
อืม
ก็ได้สิขอถามชื่อน้องขึ้นกันเนาะชื่อนางน้องละ
โดย
ชื่อฟ้า
อายุจักปี
อายุ15
อายุ 15 ปีเนาะ
อืม
15 ปี
เอ้าอือไป
กะ
ใครก็อื้อมาดิอื้อจักอายุบ่เออ
<laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ล่ะวันนี้นะ
บ่ได้ไป มื้อนี้พักเวียก บ่ได้ไปปลูกมัน
ปลูกมันนี่เป็นของตัวเองบ่
เป็นของอา
อ๋อไปปลูกซอยเพิ่น
โดย
อืม
เดี๋ยวสิถามภายในครอบครัวเนาะ
โดย
ทั้งหมดมีกี่คนนะครอบครัว
ทั้งเบิดมีห้าคน
ห้าคน
โดย
น้องๆฟ้านี่เป็นลูกผู้ที่เท่าใด
เป็นลูกกก
เป็นลูกกก
โดย
มีน้องบ่
มี
เป็นจังไดฐานะครอบครัวทุกมื้อนี้น่ะ
ทุกข์ยากหั้นล่ะ
ทุกข์ยากแบบ ในขั้นใดถึงว่าทุกข์ยาก
คันบ่มีเรือนอยู่แล้วก็บ่มีนาเฮ็ด
บ่มีเงินอยู่บ่มีหน้าเฮ็ด
โดย
แล้วปัจจุบันนี่อาศัยอยู่นำไผน้องล่ะ
อาศัยอยู่นำย่า
อาศัยอยู่นำย่า
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินนำย่านี่
โดย
บัดพ่อกับแม่เนี่ยล่ะ
พ่อกับแม่เฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อยู่ที่ไทย
โดย
เป็นจั่งใดรายได้เฮ็ดงานอยู่ไทยนี่พอแบบว่าอาจจะ พอได้หยังสร้างบ้านหลังใหม่ได้อยู่บ่
ก็บ่ได้ดอก พอแต่กุ้มกินนี่ล่ะ
อ๋อคือ
พอแต่กุ้มกินเขาเจ้า เขาเจ้ายังบ่มี
เฮ็ดงานหยังล่ะคือบ่ได้หลายเนาะ
ภาระหลาย มีลูกนำ มีเลี้ยงลูก
อ๋อเฮ็ดงานผู้เดียวมีแต่พ่อเฮ็ดแบบนี้บ่
แม่น
อ๋อ
ผู้เดียวเฮ็ดงาน แต่ว่ากินหลายคนเนาะ
ก็ได้ โดย
โดย
ประมาณนี้
คือน้องน้องของน้องอยู่พุ่นก็มีจักคนบ่ว่ามัน
น้องมีสามคน
อยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นเบิดเนาะ
ว้า
แม่น
นั่นสาเหตุขึ้นบ่ได้เฮือนน่ะเนาะ
โอ้
โดย โดย ถ้าน้องฟ้าใหญ่เพิ่นแล้วจ้ะเนาะ
ถือว่าพอได้
โดย
และน้องฟ้านี่ก็เคยลงไปอยู่นำพ่ออยู่บ่
เคย
เคยอยู่ ลงไปได้เฮ็ดงานอยู่บ่หรือว่าไปอยู่นำเพิ่นซื่อๆ
ลงไปก็ได้เฮ็ดงานแต่ว่าก็บ่ได้แม่นงานประจำ
เป็นงานพาร์ตไทม์
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
โดยโดย
คือคุมื้อนี้ถึงขั้นว่า บ่มีเรือนอยู่แม่นบ่แล้วก็อาศัยเรือนย่าอยู่เนาะ
โดย แม่น
โดย นาเฮ็ดก็บ่มีขึ้นน่ะเนาะ
บัดนี้ทางเรือนย่านี่ก็จั่งใดเพิ่นพอได้พอมีอยู่บ่
เพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันนั่นล่ะ ซื้อข้าวกินนี่ บ่มีนาเฮ็ดคือกัน
อ๋อ
คือกันต่างแต่ว่าเพิ่นมีเรือน
โดย แม่น
แต่ว่าเรื่องข้าวน้ำนี่ซื้อคือเก่า
โดย
โดย
บัดนี้ทางพ่อนี่ก็ได้ฝากเงินมาให้อยู่บ่ซื้อข้าวซื้อน้ำนี่
เพิ่นก็บ่มีแหล้ว พอแต่กุ้มกินเพิ่นน่ะ
พอได้กุ้มเพิ่นเอง
แม่น
โดยโดย
เป็นได้บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไป
โอ้บ่ได้ไป
โดย
พักผ่อนสักมื้อเนาะ
แม่น
ไปหามาแต่เทื่อใดหามากินบ่หรือว่าขาย
หามาขายเจ้า
หามาขาย มื้อหนึ่งนี่ ได้หลายปานใด
มื้อหนึ่งอะได้ห้าถุง บางมื้อก็ได้สามถุง
ถุงละเท่าใดขาย
ถุงละ20,000
ถุงละ20,000เนาะ
โดย
20,000
หาคนเดียววะล่ะ
หากับอา
อ๋อสองคน
แม่น
มาขายแล้วปันกันบ่บัดนี้
โดย
อืม
แล้วน้องหลานบ่ได้เรียนบ่
แม่น บ่ได้เรียน
ที่ผ่านมาเคยเรียนบ่ซะ
เคยเรียนจบป.
เรียนฮอด
5 แล้วออก
จบป .5 อ๋อ
อืม
พอหาละออก
สาเหตุที่ออกนี่ก็คือสิแม่นเรื่องเดียวเนาะ
เรื่องอะไรเนาะ
แม่น
จะ
โดย
เรื่องยากจนนั่นแหละเนาะ
แม่นบ่มีเงินเรียน ยากแน่
ก็เดี๋ยวเรื่องมีผู้บ่าวไป
<laughs> เรื่องยากจน
เรื่องผู้บ่าวคุมื้อนี้คุยผู้บ่าวอยู่บ่ทุกมื้อ
ก็บ่ได้ค่อยคุยแหล้วคุมื้อนี้ก็
เออ
บ่ได้ค่อยคุยหรือว่าบ่มีเวลาเนาะ
ไปหาหน่อไม้ได้เนาะล่ะ
โดย
<laughs> มื้อนี้ก็
หรือไปหาหน่อไม้เรื่อยผู้บ่าวไปเห็นบ่จัก
ผู้บ่าวบ่ทันได้เนาะ
เอาบ่ได้อยู่เฮือนเด้
โดย
ไปหาเลยมาเฮา
อ่ะหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตัวน้องเพิ่นก็ได้
แต่มีผู้บ่าวสิล้มนี่ล้มบ่
ลมจ้ะ
คุยได้เนาะ
พาน้องมาดมอยู่เนาะ
โดย
เออ
อืม
เป็นอะไรทางบ่เสิร์ชมีอย่างน้องมื้อนี้จะไฟน้องนะ
กลับมาโอ้มาลมมาสัมภาษณ์ตามเคยนั่นแหละ
<laughs>
เนาะ
ทางอันเราเสิร์ฟเพิ่นก็มามีขั้นที่สองเนาะ
โดยแม่นแหละมาเป็นครั้งที่
แม่น
อืม
สองพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับเรื่องราวรายละเอียดคือมื้อก่อนก็บ่เสิร์ชก็ถาม เข้าใจพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็คือมื้อนี้ก็คือทางสาวาสเว้าแล้วก็มีข่าวดี
โดย
เล็กๆน้อยๆให้ละพี่น้องเอ้ยที่
แม่นทางว่าเสือเพิ่นมีผู้บ่าวจาก
โดย
แม่น
เมืองนอกมาให้เจ้า
เอาบ่กันมีอีหลี
น้องยังน้อยอยู่ยังบ่อยากมีผู้บ่าวปานใด
เอาละ
<laughs>
กินนี่ว่าฉีกลมสิคุยอยู่แม่นบ่
เมื่อกี้นี้ว่าสิคุย
ลมได้แต่ยังบ่อยากได้แบบนั้น
เออ
ว่าจะเอาว่าเมืองนอกมาผัด
เออ
เนาะ
ว่า
ถึงมา
มีว่าอยากคุย
ว่า
โดยลมได้แต่ว่า
ว่าเสิร์ชเพิ่นยังใช้ทงชงมากผู้บ่าวเมืองนอกเดี๋ยวนี้นะเพิ่นจกมาเบิ่งให้อีก
คือน้องมันก็เนาะล้มได้ก็ผู้ใดเนาะอายุจักปีทางน้องจะสร้างครอบครัวหั้นนะ
ตามแผนเนาะตามแผนตาม
ตามแผน
ที่วางแผนไว้
คิดไว้อะนะ
ตอบคิดไว้อายุ20 ปี
โอ
โอ
20 ปีเนาะ
อ๋อ
้
ถึง
้
กับถ้าเอาเด้อเนาะอีก5
สิพร้อม
ปีเพิ่นสิเปิดใจ
เหลืออีกบ่หลายเนาะ
ตอนนี้ 15ปีเนาะก็ในระหว่าง5ปีนี่ก็เป็นการเบิ่งใจกันซะเนาะถ้าจะ
แม่น
เลยเลย
คุยดีก็
โดย
เบิ่งใจก็ว่าแล้วเนาะเบิ่งไปเบิ่งมาโย่มันก็ฮอดจิมันฮอดเช้าแล้วเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆก็ฮอดเช้าก็มีได้อเนาะ
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือประเสริฐก็มีทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีใช่เนาะที่ว่าได้
โดย
มีเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมามอบให้น้องเพิ่นทั้งประเสริฐก็เป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่น
โดย
ที่ประเสริฐมาทายสุดก่อนหรือมาสัมภาษณ์ทางน้องนั่นแหละ มื้อนั้นก็มากับลุงใหญ่แต่ว่าเขาคนละเทื่อเขา
โดยโดย
ทายสัมภาษณ์คนละเทื่อเนาะ ทางอ้ายเพิ่นเห็นน้องแล้วก็ได้ มีความ อีดูสงสารนั่นแหละอ้ายเพิ่นว่าเนาะก็เลยให้ประเสริฐนี่เป็น
โดย
สะพานบุญให้เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ประเสริฐนี่มามอบให้น้อง
โดย
เนาะ ก็เป็นจำนวนเงิน
บ่ได้ เน็ตนั้น
สำหรับชุมเฮาถือว่าหลายอะไรเนาะ
แม่น
โดยโดย
พี่น้องเลยสำหรับว่าหลาย
แม่นแม่น
หลายหรือน้อยทางใดเด้น้องมันรุ่นอยู่ทางนั้น
ยังพอสวดเดี๋ยวนะจกออกมา
ตื่นเต้นแล้วบ่
แม่นแม่น
แท้ดิ
ทางประเสริฐก็สิขออนุญาต
อย่างได้หลายหรือน้อยนะ
มอบให้น้องเพิ่นเนาะ
โดยโดย
เลยพี่น้องเอ้ย
มอบทางให้ทางบ่าวเสิร์ชเลยเนาะทุกคน
โดย
แม่น
เอามาสวดขึ้น
เอาก็รุ่นกันว่าพูดแต่ว่าหลายหรือน้อยเท่านั้นแหละ
แม่นค่ะ
จะกินได้เนาะ
ยังเห็นกัน
ตื่นเต้นบ่น้องล่ะ
ตื่นเต้นจ้ะ
แม่น
บ่
หมูแดง
ได้คือ
บ่เคยจับเงิน
ครบเลยลูก
บ่เคยจับเงิน
บ่เคยจับเงินเห็น
เอา
จับ
ว่าหมูแดง
เคย
แต่เล็ก
ครบนะน้อง
จับเงิน
เล็กน้อยๆ
เออว่าสิเคยบ่เคยจับเงิน
จับแบบหลาย
เคยจับแต่เคยจับ
ผมใจซื้อกินอะไร
หมูแดงจะเข้าหูได้ด่างเนี่ยเอาออกกัน
บ่หลาย เคยจับอยู่แต่ก็บ่เคยจับ
บ่ชม
นี่
หลายเนาะ
แม่นว่าสิ
ก็คือทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละเนาะอยู่ทาง อเมริกาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้า
โดยโดย
มาไกลเลยเนาะ
ได้มอบเงินให้น้องเพิ่น มีอยู่
จำนวนเงิน
3,320,000 กีบเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
โอ้เงิน 3,000
เสร็จก็ได้เอามามอบให้น้องเพิ่น
โดย
ถือว่าเสร็จก็เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> แต่มีความดีใจหลายว่าเสร็จก็ได้
ดีใจเนาะ โดย
ครั้งที่สองเนาะ
เออแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
ครั้งแรก
แม่น
แม่น
ก็เลยตื่นเต้น
ทางน้องนี่ก็ครั้งแรกทางอ้ายก็ครั้งแรก
แม่นก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นเลยเนาะ
โดยโดยโดย
มีคนตื่นเต้นใส่กันเนาะ
เดินดึดเอาสื่อก็ดีใจน้ำ
เลย
เอามืออย่าสั่นน้องละ
เราจับ
<laughs> น้องก็สั้นน้องก็ได้ ดีใจแห้งว่ะล่ะ
ขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เลย
นบ
ยังเว้าบ่เป็น
นบลูกนบ
เอาให้
นบนบก่อน
นบนบก่อนเด้
ทั้งบ่าวเสิร์ชพาน้องคนเว้าเนาะ
นบนบ
อนบมา
น้องคนเว้า
โดยโดย
แม่น
บ่เป็น
มันก็บ่เสิร์ชพาเว้าเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
ที่ว่าขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ทาง อเมริกาพุ่นเลยเนาะ
โดย
ที่ว่าที่ประเสริฐมาเมื่อก่อนก็ได้เห็นน้องมีความเอ็นดูสงสาร
โดย
แล้วก็ได้ฝากเงิน มาให้น้องประเสริฐก็เป็นสะพานบุญให้ขอให้เพิ่นมี สุขภาพแข็งแรง
โดย
อันแล้วเนาะสุขได้ร่ำเลิศพรได้ประเสริฐก็ขอให้เกิดมีแก่อ้ายเพิ่น
โดย
ทั้งส่วนตัวและครอบครัวเนาะ
โดยโดย
โดย
สาธุ
สาธุ
แต่ให้อ้ายเพิ่นเนาะ
เด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดย
แต่น้อง
คือที่ผ่านมานี่เคยได้เงินหลายว่าซี่บ่เนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคย
บ่เคย
เฮ็ดแนวใดเด้บัดนี้
ครั้งแรก พอมือน้องเพิ่นจังสั่น
นั่นน่ะสิเอาไปเฮ็ดหยังแน่บัดนี้
แม่นเงินจำนวนนี้น้องหลา
ระดับแรก ระดับแรกตอนนี้คิดไว้ตอนนี้
คิดยังบ่ออกเลย
คิดยังไม่ออกเลย
เนาะ
มีแต่สิเอาให้ย่าเก็บไว้
โอ
อ๋
้
อ๋อ
เอาให้ยาเก็บไว้
อระดับแรกคิดให้ยากเก็บไว้ก่อนเนาะ
โยยังบ่คิด
โดย
ยังแรกข่อยสิไปพุ่นแหละแถวพุ่นแหละว่าหวยเนาะ
ยังยัง
เฮาก็หาว่าหยอกน้องเพิ่นนั่นแหละ
แต่ก็
คิดบ่ออก
พอได้หัวเนาะ
พยายามเนาะ
เลย
โดย
พยายามซื้อของที่จำเป็นเฮา
ข้าวน้ำมันไหน
แม่
ซื้อมาไว้
ช่ำปลาอันไหนเนาะ
นั่นแหละสิ่งที่เลี้ยงดูเฮาแต่ละมื้อหั่นแหละ
ข้าวน้ำคำซื้อข้าวนี่ก็ได้จักสอบนี่วาวสิรัต
ฮ้อนเลย
ว่าจะสอบก็หลายสอบนึงมันก็ประมาณ7-8 แสน
มันฮ้อนจัง
ได้หลายสอบเติบดีเนาะกุ้มรายเดือนอยู่
จ้า
มันก็อยู่กับกิโลมันอีกบัดนี้
ได้หลาย
เดี๋ยวค่อยนะ
เลย
ยังไป
จังได๋ก็เนาะให้น้องเพิ่นพยายามซื้อของที่จำเป็นเช่นข้าวนี่ต้องซื้อมาตุนไว้หลายๆเนาะยาม
โดย แม่นอยู่
แม่นแม่น
แม่น
โดยโดย
บ่มีข้าวกินนี่ถือว่ายากแฮงน้องหลายลำบากพร้อมหิวอีก
ลำบาก โดย
แม่นแหละแต่เนาะ ถ้าว่าซื้อข้าวก็สิได้อยู่ประมาณ 2-3 สอบข้าวสารพุ่นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
แม่นถ้ากินในครอบครัวมันก็คือสิ กุ้มเป็นเดือน2 เดือนพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นอยู่
กินจะคนทุกมื้อนี่ล่ะ ทางเฮือนยา
ทุกมื้อนี้กินสี่คน
4คน
อ๋อ
มันก็สิสอบหนึ่งก็เข้าเดือนไปเนาะ
เดือนพุ่นแหละ
แม่นแหละแม่นแหละ ข้าวสารสอบหนึ่งก็ตกอยู่50 กิโลเลยเนาะ
แม่นอยู่
อืม
แต่เงินนี่คือเพิ่นให้ด้วยความสงสารเนาะ
กิโล แม่นแม่น
โดยโดย
ก็อยากให้น้องนะไปนำใช้ในสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ถูกต้อง
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ให้ด้วยความเอ็นดูสงสาร
ใส่น้ำครอบครัวไหนเนาะ
แม่น ถือว่าใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าใช้จ่ายในสิ่งที่สำคัญนั่นแหละเนาะ
แม่น
โดยโดย
สำคัญและจำเป็นตัวนี้
โดย
แม่นมันจำเป็น
อย่าว่าได้หมูแรงโง่ขอไปหาเฮ้ยว่าไปเด้อ
ไปตี้บ่ได้แล้วเนาะ
แม่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าว่าน้องเพิ่นไปตี้นี่ก็เพิ่นสิช่วยได้เทื่อเดียว
เพราะว่า
แม่นแม่น
แม่น
บ่เคยไป
บ่เคยไปดีแล้วแหละ
น้องว่าบ่เคยไปเนาะ
เออ
แต่อย่าเคยน้องล่ะเด้อ
บ่เคยไปหน่อย
โดย แต่มวยว่าใช่
<laughs> เอา
จะเลย
น้องกัน
อีหลี
ว่าหยอกว่าหยอก
<laughs> น้องบ่เคยเนาะ
ออกจากเรือนก็ยังบ่ได้ย่าบ่ให้ไป้ไส
โอ
ก็แม่นอยู่เนาะเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
แม่นอยู่แต่ยังน้อยเด้
แม่นๆดีแล้ว
คือ
ก็ว่าหยอกน้องเพิ่น
ถือว่าดีหลายเนาะถ้าเป็นไปได้คือน้องเพิ่นว่าก็ดีแหละ
โดย
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าน้องก็ไปหาแต่หน่อไม้เนาะหยังมาขายไปนี่เนาะด่าเนาะแต่ยังบ่มีความคิดขั้นนั้น
ถึงได้เงินส่วนนี้แล้วก็พยายามเครื่องขายก็หาต่อนั่นล่ะ
แม่น แม่น
หาคือเก่า
ก็มาสมทบกันนะทุกมื้อเนาะ
แม่น
โดย
สมทบกัน
เฮามาเก็บมาโฮมว่าซั่นซะ
คือ
ค้าขายแต่ละน้อย
คือได้เงินจำนวนนี้ไว้คือน้องว่าก็เก็บไว้เนาะแต่ก็สิ่งเฮาก็หาเติมไปเรื่อยๆหั่นแหละพี่น้อง
โดย
ว่า
โดย
เอ้ยเนาะ
ง่ายก็ ไปเป็นเงินก้อนทุนเนาะ
แม่นสมมุติ
แม่น
ต่อยอดไปเนาะ
ว่า เฮาเป็นหยังในวันข้างหน้าเฮาบ่สบายบ่เฮาพอได้เงินตัวนี้ซื้อยาเนาะ
แม่นจกไป
บางเทื่อเฮาไปหาหน่อไม้เนาะเฮาเมื่อยเฮาหยังเนาะ
แม่น
บ่ได้เนาะ
เฮาก็สามารถ ใช้ได้ว่าซั่นซะ
โดย
คือว่าเงิน3 ล้านปลายก็บ่น้อยเด้หลายเด้
แม่น
แม่น
โดย
อืม
สำหรับเฮาบ่ได้เอาเฮาก็ยังสั่นนำมา
บ่เสิร์ชกันยังสั่นเนาะ
เสิร์ก็ยังสั้นอยู่เนาะ
เนาะมีแต่ผู้สั่นโอ้ยเนาะแม่น
ดีใจน้ำน้องกันอีกว่าบ่เสิร์ช
ดีใจน้องๆเพิ่น
แม่น
เออ
ดีใจจนสั่นเนาะไอ้เสิร์
แม่น
<laughs>
โอ้
ดีใจแห้งว่ะล่ะ
โดย
จะจนว่าบ่ออกพุ่นเลยเนาะ
<laughs>
จะยิ้มอย่างเดียวเลยเนาะ
บ่เคยได้เงินกำเงินเต็มกำมานี่น้องว่าเนาะได้เทื่อละอันละเซนขายน้ำไม้กะปัน
โอ
เพิ่นว่า
กันอีก
้
เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่ก็ตกใจเนาะเพิ่นว่าบ่เคยบายเงินจักเทื่อเพิ่นว่า
เคย <laughs>
ทางนี้ก็ว่าเอ้าเจ้าก็โพดแท้เนาะยังบ่เคยบายเงินจักเทื่อว่าซั่น
น้องก็
ความหมายของน้องก็
น้องเว้าผิดเด้
ความหมายเพิ่นก็ว่าบ่เคยบายเงินที่ว่ามันห
เออ
<laughs> มันได้
ลายแบบนี้จักเทื่อหั้นนะเนาะ
คือในระยะที่หาหน่อไม้ขายหลังจากปันกันนี่ได้หลายสุดนี่ช่ำใดเนาะ
น้องล่ะ
คนละ70,000
โอ
คนละ 70,000 ได้เรื่อยอยู่บ่
้ คนละ 70,000
บ่ได้เลย
ดนๆอ๋ออาจจะเป็นช่วงน้ำไม้หลายเนาะ
โดย
โดย
อ่า
ยามยามได้ยามบ่แน่นอนล่ะไม่ใช่ได้ไปชูมือไปนี่เนาะ
โดย
ไหลลงเงิน
ขายเพื่อบ่หน่อไม้มื้อนี้นะไปหาบ่บ่ได้ไปเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไป
เออ
น้องพักผ่อนมัน ปลูกมัน
มันยาเจ้าก็มีบ่มันน่ะ
สวนข้างหลังนิดเดียว
หลายบ่
บ่
อืม
เออ
นี่เด้เนาะ
บ่หลายเนาะธรรมดาหน่อยหนึง
ปลูกแล้วอะไรน้องละ
เรียบร้อย
ยังหน่อยหนึ่ง
โอ
ยังหน่อยหนึง้
เขาเห็นหัวนะ
จักคนปลูกนะ
สามคน
สามคน
กับอ้าย
อืมอ้ายไปให้อ้ายนั่นลูกยานี่บ่
แม่
อ๋อ กับน้องค่ะนั่น
สิบอกให้พ่อทางพ่อทางแม่ฮู้อยู่บ่ว่าได้เงินครับได้เงินมื้อนี้
บ่
บอกบ่
โดย
อืม
เพิ่นคือสิได้คือสิดีใจแฮงเนาะ
โดย
คือน้องออกแบบให้ทาง YouTube สัมภาษณ์ ทางพุ่นกับเพิ่นก็รู้จักบ่น้องให้สัมภาษณ์เบิด
พ่อนะ
เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ได้หยังบ่พ่อแม่
ทางพ่อและแม่
พ่อแม่ก็รู้
พ่อแม่ก็รู้เนาะ
อ๋อ
โดย
โอ้ คิดว่าพ่อแม่อยู่ไทยน้องอยู่บ้านแล้วน้องให้สัมภาษณ์แล้วเพิ่นบ่ฮู้
ถ้าว่าได้ลูกเคยต่างประเทศเพิ่นก็สิให้บ่น้องล่ะ
พ่อแม่รู้ เพิ่นก็บ่ร้ายเพิ่นก็สิดีใจ
สมมุติว่า โอ้ยเนาะ
โอ้
แม่นแม่นแม่น
ว่าให้กันก็สิดีใจเนาะว่าเนาะ
เนาะก็บ่ตีเนาะ
เลย
ได้
ดีใจแหล้ว
ลูกเคยฝรั่งบ่เนาะ <laughs> เรา
<laughs>
ว่าฝรั่ง
บ่ถึกน้องล่ะ
ต่างประเทศก็เบิ่งได้เนาะ
เลย
มันมีดีและบ่ดีแน่ได้
เลยคือกันเนาะ
แม่น
เออ
เว้า
ก็ต้องเบิ่งเนาะตัวนี้
แม่น
แม่นๆคืออ้ายเพิ่นผู้นี้ก็เป็นคนลาวคือกันนี่แหละเนาะ
โดย
อืม
แต่เพิ่นไปอยู่ทางอเมริกาก็มีทางครอบครัวเพิ่นสังพร้อมมาแล้วเนาะ
อ๋อ โดย
ก็เพิ่นว่าช่วยเหลือคนลาวคือกันเพิ่นก็เลย
โดยโดย
โดย
ฝากเงินมาช่วยน้อง
โดย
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 เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นคือสิดีใจเนาะบ่เสิ
แม่นแม่น
เพราะว่าเห็นน้องขึ้นแบบ ได้ถึงมือขึ้นแล้วหั้นนะเนาะ
แม่นแม่น
น้องรับเงินแล้วก็ ทั้งดีใจแฮงเนาะจนสั่นมือก็เว้ายังบ่อยากออก
โดย และเพิ่นก็
แม่น
สิดีใจเพราะว่าได้ซอยครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากลำบากที่บ่มีข้าวอยู่ข้าวกินแบบนี้เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ก็ซอยเดือชีวิตกันได้ไปหลายเติบแบบนี้เนาะ
แม่น
โดยโดย
เออชีวิตคนเฮาเนาะเลือกเกิดได้แต่เลือก
เลือกเกิดบ่ได้
เออเลือกเกิดบ่ได้โอ้
เลือกเกิดได้อะ
แต่เขาเลือกที่จะเป็นได้
เออโอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
เออ
ก็ทางเสมอขอโทษขออภัยว่าผิดว่าทาง
ตื่นเต้นแห้งบ่
ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นรับน้องอีกอะ
ตื่นเต้นเอออยู่ๆกันตื่นเต้นเนาะ
ถือว่าจะได้รับคือน้องเนาะ
เลยพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ถึงจะเป็นอะไรก็อย่าแต่ยาสู่ยาพะยายาม
โดย
หาเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
สู้ต่อไปเรื่อย
สู่ต่อไปเรื่อยๆอะไรพี่น้องเลย
โดย
สู่จนหัวคิดหัวคอมพุ่นแหละ
วันหนึ่งต้องเป็นของเฮาเนาะ
เดี๋ยว โดย
แม่น
ๆถึงเป็นแล้วก็ต้องสู้ต่อไปอีก
สู่เรื่อยๆเนาะ
แม่
สู้ไปเรื่อยๆมันก็จะได้เข้าเรื่อยๆอย่างนั้นเนาะ
จน นั่น แม่นอยู่
แม่น
คือการกับเฮาได้เงินเนี่ยเนาะถ้าเฮาบ่เก็บรักษามันก็สิเบิดไวเนาะ
หยุด แม่นอยู่เนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าเฮารู้จักประหยัดรู้จักใช้มันก็สินั่นเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
น้องก็คือกันเนาะ
โดยโดย
โดย
ทางทีมงานเฮาก็ดีใจนำนั่นแหละพี่น้องทางน้องเพิ่นก็
โดย
คือน้องเพิ่นว่าสู่ฟังเลยยังบ่เคยได้เงินหลายจักเทื่อ
อืม
ถือว่ามื้อนี้เป็นครั้งแรกน้องเพิ่นน่ะที่ได้รับเงิน
โดย
อืมอืมจ้ะ เราก็จะได้
โอเคซะเนาะ
แม่น
ทางรางวัลก้อนใหญ่ก็ฮอดมือฮอด น้องเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
โดย
สะพานบุญก็เป็นในอ้ายเพิ่นเป็นที่ห้อยแล้ว
โดย
โดย
เรื่องราวต่างๆน้องเพิ่นก็เอาได้ถามเกี่ยวมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
มีแต่จังได๋ให้น้องเพิ่นพักผ่อน
แม่นเราก็จะได้ขอตัวลาเมื่อเนาะ
โดยโดย โดย
แล้วกิน
เดี๋ยว
จังได๋ก็
ข้าวเที่ยงซ้ำบ่จักนี่ กินแล้วว่าข้าวเที่ยง
ยัง
อันเดเนาะ
เลย
ได้กินยังน้องละ
อย่าบอกนะว่าได้เงินก้อนนี้ก็จะไปกินข้าว
แสดงว่า
อิ่มดีใจ
ทีมงานเฮานี่กินข้าวเที่ยงอยู่พี่เลยมื้อ
แม่นแม่น
กินน้ำน้อง
หับได้บ่นี่หับได้บ่นี่
ได้
เข่งน้ำมาเข่งเอื้อยกินเลยเนาะ
บ่หยอกบ่หัวเนาะ
แม่นๆอ่ะโอเคเนาะ
บ่หยอก
เอา
อ่ะ
สามารถก็ได้
สมีก่อนเนาะไว้พบกันอีกคลิป
โดย
โดย
หน้าพี่น้องเลย
โดยโดยโดย
โดยสำบายด
โดยสบายีดี
สบายดี
โดย
โดยเนาะทางสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่มกับน้องขึ้นแล้วพร้อมทีมงานเนาะก็ได้เอาเงินมามอบให้น้องขึ้นก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศ FC วาวเสิร์ตเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากทางช่องวาวเสิร์ตเนาะ ขึ้นได้เอาเงินมามอบให้น้องฟ้าเนาะเป็นจำนวนเงินกระลายอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องเนาะกับบรรเทาทุกข์ไปหลายๆเติบอยู่เนาะสำหรับ เด็กแบบสำหรับคนที่ว่าขึ้นไปหาหน่อไม้หน่อมันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะยากจนเนาะ ก็ขึ้นก็ขอให้ขึ้นได้บุญได้ นั่นหลายๆเนาะที่ขึ้นให้ช่วยเหลือชีวิตของคนเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็คือว่าสวนทั้งหญ้าขึ้นเนาะนี่เนาะที่น้องฟ้าเบ้าน่ะเนาะนี่ก็คือว่าสวนหญ้าขึ้นก็บ่ได้กว้างควงดอกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็มีน้อยนึงก็พอไล่แก้ไขบัดเวลาหน้ามันเป็นเนาะพอได้แก้ไขในครอบครัวก็มีไม้เศษไม้ที่ขึ้นฟ้าได้นั่นก็ขึ้นกับเผาทานพอได้ ขายอยู่หน้าบ้านขึ้นแบบนี้เนาะ โดยทางสวาสนาก็ถามว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สวาสนาเลยได้เด้อ ที่ติดตามรับชมช่องสวัสดมาโดยตลอดเนาะ ก็ขอได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้แด้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ